ราชาพาลีอย่าเสียเวลากับมดปลวกตรงนี้เลย มันเป็นหน้าที่ข้าจัดการเองท่านรีบไปจัดการกับองค์รามเลยดีกว่า
จริงสินะ ขอบใจเจ้ามากเว้ย <laughs> สะใจสะใจสะใจจริงๆงานนี้
ท่านสุครีพ
ฮันแน่ อยู่กันพร้อมหน้าเลย <laughs>